สวัสดีค่ะยุนะคะ ตอนนี้ยุอยู่ที่ PUM Auto Import Pattaya ค่ะ อย่าเพิ่งซื้ออัลพาร์ดนะคะ ถ้าคุณยังไม่ทราบ 3 สิ่งนี้นะคะ เบื้องต้นเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะ ไม่อยากให้คุณมองเรื่องของราคาเป็นตัวกำหนดนะคะ เพราะราคาบ่งบอกถึงนะคะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ ถ้า ราคาถูกไม่มี service ใด ๆ คุณรับได้หรือเปล่านะคะ 2นะคะ ของแถม option ต่างๆนะคะของรถนะคะที่คุณได้รับนะคะ แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะในเรื่องของบริการหลังการขายนะคะ อันนี้คือตัวกำหนดเลยนะคะว่าคุณจะได้รับ service นะคะในระหว่างที่คุณซื้อไปแล้วนั้นนะคะอย่างไรบ้างนะคะ ก็ฝากหลักๆนะคะไว้ประมาณ 3 ประเด็นนะคะ ก็คือในเรื่องของราคานะคะ ถ้าถูกมากๆต้องดูก่อนเอ๊ะไว้ก่อนนะคะ2นะคะ service ที่คุณจะได้คืออะไรบ้างนะคะ3 option ของรถค่ะ เต็มหรือว่าไม่ได้อะไรนะคะ เป็นธรรมดาหรือเปล่า ยังไงฝากไว้นะคะ ท่านใดต้องการทราบข้อมูลหรือเพิ่มเติมสอบถามโปรโมชั่นกับทาง PUM Auto Import Pattaya ทักมาได้เลยนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไงยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ